สวัสดีค่ะ ครูเก๋ไก่สอนอาชีพค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปวิดีโอการเรียนรู้ อี พี สอง วิชาเรียนรู้อาชีพวิถีใหม่ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ทำใบงานวิชาไหนกันไปบ้างแล้วคะ มีข้อสงสัยหรือคำถามกันหรือเปล่าเอ่ย อย่าเก็บเอาไว้นะคะ สอบถามมาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไลน์กลุ่มห้องเรียน เพจ Facebook โรงเรียนยอแซฟวิทยา เพจ Facebook วิทยาศาสตร์น่ารู้โดยครูกชกร ส่งคำถามไว้ที่กล่องข้อความนะคะ รับรองตอบกลับทุกคำถามค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูชวนพี่สุชิงนะคะ มาสแกนนิสัยที่สามารถบ่งบอกอาชีพในอนาคตได้ค่ะ
ด้วยความยินดีค่ะคุณครูเก๋ไก๋ นั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ น้องๆรู้ไหมคะว่าพฤติกรรมที่แสดงออกผ่านท่าทางการใช้เท้า สามารถแสดงให้เห็นการกระทำที่บ่งบอกได้ว่า น้องๆจะมีความเหมาะสมกับอาชีพไหน มาลองสำรวจตัวเองนะคะ แล้วดูซิว่าน้องๆมีนิสัยตรงกับข้อใด เรามาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง นั่งกระดิกเท้า สอง หัวเราะงอหาย สาม เดินอาดอาด สี่ เดินลากเท้า ห้า เดินตบเท้าเสียงดัง หก นั่งเหยียดขา และ เจ็ด มองเงาตัวเองค่ะ ทั้งเจ็ดข้อนี้น้องๆลองวิเคราะห์ดูนะคะ ท่าทางที่ทำจนติดเป็นนิสัย แสดงให้เห็นนะคะว่าอาชีพที่เหมาะกับน้องคือข้อไหน เลือกได้เพียงข้อเดียวนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเรามาตรวจสอบกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นิสัยของใครก็ของเขา ค้นหาตัวตนให้เจอนะคะ และฝึกฝนสู่อาชีพที่ใฝ่ฝันกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่สุชิงแทนน้องๆนะคะ ค่ะ และสำหรับในช่วงต่อไปนะคะ คุณครูก็จะขออธิบายในรายวิชาเรียนรู้อาชีพวิถีใหม่นะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย สาม หน่วยการเรียนรู้ ได้แก่หน่วยที่หนึ่ง โลกของอาชีพ หน่วยที่สอง การเสริมสร้างประสบการณ์อาชีพ และหน่วยที่สาม การฝึกประสบการณ์อาชีพนะคะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็จะให้ความรู้กับนักเรียนในสองหัวข้อได้แก่หัวข้อแนวทางการเลือกอาชีพ และหัวข้อที่สอง หลักในการเลือกประกอบอาชีพค่ะ แนวทางในการเลือกอาชีพ เป็นการศึกษาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ เพื่อจะนำไปใช้ในการตัดสินใจเลือกประกอบอาชีพในอนาคต ดังนั้นจึงควรเลือกให้เหมาะสมกับความสามารถและความถนัดของตนเอง โดยอาจจะศึกษาจาก หนึ่ง การแบ่งปันประสบการณ์ของผู้ประกอบอาชีพโดยตรง หรือว่า สอง เข้าร่วมงาน หรือเข้ารับการฝึกอบรมเกี่ยวกับอาชีพนั้นๆ หรือว่า สาม นะคะ ใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อศึกษา สำรวจ ค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะของงาน กิจกรรม หรือกระบวนการทำงานของอาชีพนั้นเป็นต้นค่ะ หลักในการเลือกประกอบอาชีพ ควรพิจารณาอาชีพที่ต้องการให้ละเอียดถี่ถ้วน ว่าตนเองต้องการจะประกอบอาชีพใด โอกาสและความสำเร็จในการประกอบอาชีพนั้นๆ มีมากน้อยเพียงใด ต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรจึงจะประสบผลสำเร็จ ซึ่งมีหลักในการเลือกประกอบอาชีพที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง ความรู้ความเข้าใจในอาชีพนั้นๆ เป็นอย่างดี ศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับอาชีพที่ต้องการอยู่เสมอ สอง ความสามารถและความถนัดในด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ เพื่อนำพาตนเองไปสู่ความสำเร็จในอาชีพนั้นๆ และ สาม ตลาดแรงงาน หรือความต้องการของอาชีพในปัจจุบันเป็นที่ต้องการหรือไม่ หรือมีแนวโน้มที่จะเจริญเติบโตหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้คือหลักสำคัญในการเลือกอาชีพที่นักเรียนต้องศึกษาทำความเข้าใจค่ะ จากกิจกรรมช่วงแรกที่พี่สู้ชิงชวนนักเรียนสำรวจพฤติกรรมของตนเองนั้น ก็เป็นส่วนสำคัญที่คุณครูอยากให้นักเรียนได้ค้นพบตนเอง ว่านักเรียนมีความถนัด มีความชอบ หรือมีกิจกรรมอะไรบ้างที่นักเรียนทำอยู่บ่อยๆเป็นประจำ เพื่อว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นแรงผลักดันไปสู่การประกอบอาชีพในอนาคตข้างหน้าได้ค่ะ สำหรับในคลิปวิดีโอหน้า คุณครูจะชวนนักเรียนสำรวจตนเองในอีกรูปแบบ โดยครูจะแนะนำสามเว็บไซต์การเรียนรู้ ซึ่งครูเชื่อว่านักเรียนจะรู้จักตนเอง และค้นพบแนวทางการประกอบอาชีพในอนาคตข้างหน้าอย่างแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ